สวัสดีครับพี่ๆน้องๆที่ทำงานในวงการ safety นะครับ วันนี้เรื่องที่ผมจะเล่าเรื่องแรกก็น่าจะเป็นเรื่องตอบคำถามง่ายๆว่า ทำไม ถึงอยากมาเป็น safety นะครับ ก็ต้องบอกว่า จ <coughs> ริงๆแล้วเนี่ยผมเนี่ยนะครับ ตอนนั้นผมเข้าเรียนที่มหาวิทยาลัยมหิดลนะฮะ คณะสาธารณสุขศาสตร์ คือในคณะนี้มันจะมีภาควิชาเยอะแยะไปหมดเลยนะครับมีภาควิชา ที่ ทุกคนอยากเข้ามากๆเลยก็คือภาควิชาอาชีวอนามัยนะครับ เพราะว่าอะไรเพราะว่าคนที่จบภาควิชาอาชีวอนามัยเนี่ยเป็น safety แล้วเงินเดือนมันดีนะครับ อีกภาควิชาหนึ่งที่คนเข้าเยอะนะครับส่วนใหญ่จะเข้าไปเรียนภาควิชานี้ก็คือ ภาควิชาสุขาภิบาลนะฮะสุขาภิบาลสิ่งแวดล้อมนะครับ ก็คนเยอะนะฮะคนเข้าไปเลือกภาควิชานี้เยอะนะครับรองลงมาก็จะเป็นภาควิชาโภชนาการนะภาควิชา อะไรนะสุขา เรียกอะไรนะ ภาควิชาอนามัยชุมชนนะครับ อันนี้เป็นภาควิชาที่ผมเนี่ยอยากใฝ่ฝันมากเลยอยากจะเป็นนะฮะตอนนั้นค่อนข้างออกจะแนวฮิปปี้เล็กน้อยนะครับเป็นนักกิจกรรมด้วย ก็ ผมเนี่ยค่อนข้างจะต่อต้านนะความที่ มองว่า นักสาธารณสุขเนี่ยเรามันมีน้อยอยู่แล้วนะครับจำนวนพวกเราในการที่ ผลิตออกมาแต่ละปีแต่ละปีเนี่ยมันมีไม่เยอะนะครับผมก็จะมีความรู้สึกต่อต้านว่า ทำไม ผลิตพวกเราออกมาแล้วก็ ป้อนไปอยู่โรงงานหมดเลยนะครับอันนี้คือความคิดผมนะสมัยนั้นยังเป็นเด็กอยู่ นะครับ ก็จะต่อต้านว่าเนี่ย ผลิตนักอาชีวนามัยออกมาเนี่ยผลิตออกมาป้อนนายทุนนะครับ ทำไมไม่เอาพวกเราไปช่วยแก้ปัญหาด้านสุขาภิบาลสิ่งแวดล้อมแก้ปัญหาด้านโภชนาการแก้ปัญหาด้านอนามัยชุมชนนะฮะพวกโรคติดต่อนะครับทั้งหลายเนี่ย ก็ต่อต้าน นะต่อต้านไม่อยากเป็น สิ่งที่ทำให้ผมต้องหันกลับมาคิดอีกครั้งหนึ่งก็คือเกิดขึ้น ในวันที่พานักศึกษาไป ออกค่ายอาสาพัฒนานะครับ ไปบ้านตัวเองเลยจังหวัดสุพรรณบุรี นะครับ ไปดู การ ใช้งานนะฮะระบบจปฐ.ความจำเป็นพื้นฐาน32ประการนะครับสมัยนู้น ก็ ไปดูเพื่อที่จะดูว่าไอ้นโยบายของกระทรวงสาธารณสุขที่ออกไปเนี่ยมันเป็นยังไงบ้างมันมีประสิทธิภาพไหม คือเป็นเด็กอะแต่ว่าอยากรู้นะครับ ผมก็ ไป รอในอำเภอจำไม่ได้ละ ชื่ออะไรนะครับแต่ เข้าไปรอแกตั้งแต่เช้า เพื่อที่จะไปเชิญแกมานะครับเชิญแก มากล่าวมาพูดมาคุยเพราะว่า ในคืนวันนั้นเนี่ยเรานัดชาวบ้านเพื่อที่จะมาพบปะกันนะครับก็เลยไปเชิญในอำเภอหวังว่าท่านจะให้ เกียรติมาเป็น ประธานพูดคุยให้พวกเราฟัง เราไม่รู้หรอกว่าการเชิญในอำเภอนั้นมันยากเย็นยังไงนะครับคิดว่ามันง่ายๆเราก็ไปนั่งรอ นะ ก็ไปนั่งรอจนกระทั่งนู่นนะฮะบ่ายสองนายอำเภอกลับมา มาถึงก็เมาแอ่นมาเลยไม่รู้ไปไหนมานะครับ เมาแอ่นมาเลยเลขาหน้าห้องบอกว่ามีนักศึกษามานั่งรออยู่ ผมก็นั่งรอท่านอยู่ พอท่านเข้ามานั่งโต๊ะเสร็จปุ๊บก็ คือนึกภาพออกไหมครับผมนั่งรออยู่ที่หน้าโต๊ะท่านใช่ไหมท่านก็นั่งปุ๊บก็ เอาเท้าพาดโต๊ะเท้าพาดโต๊ะ ชี้มาทางเราเนี่ยเท้าปลายเท้าก็ชี้มาทางเรา อาการท่านแบบ ดูเยอะอะดูเมาเยอะ นะครับ แล้วท่านก็ถามตวาดถามบอก ขอโทษนะครับถ้าพูดหยาบคายแต่นี่เป็นคำพูดที่ท่านพูดกับผม ก็ถามว่า มาทำเหี้ยอะไร เป็นนักศึกษาทำไมไม่รู้จักเรียน ประมาณนี้นะครับแต่เสียงอ้อแออ้อแอ ไอ้ประโยคนั้นประโยคเดียวเลยนะครับที่ มันทำให้ผมเนี่ยแวบขึ้นมา ในสมองว่าโอ้โห ไอ้ที่ผมเคยฝันว่าจะไปเป็นนักอนามัยชุมชนนะครับทำงานอยู่ตาม โรงพยาบาลชุมชนหรือไม่ก็โรงพยาบาลอำเภอจังหวัดไม่รู้แหละนะครับ แต่ว่า มันต้องมีสายบังคับบัญชามาที่ นายอำเภอผู้ว่าถ้าเป็นอย่างนี้ปั๊บเนี่ยนะครับ ผมคงไม่สามารถทำตามฝันได้อันนั้นคือความคิดที่แวบขึ้นมาในสมอง นะครับ ผมก็เลยเปลี่ยนความคิดเลยนะว่า จริงๆแล้ว มันก็ไม่ได้มีเฉพาะคนยากคนจนตามชนบทที่ต้องการความช่วยเหลือนะครับในเรื่องของสุขภาพ มันยังมีคนอีกกลุ่มหนึ่งซึ่งเป็นลูกจ้างนะเป็นคนงานเป็นกรรมกร ไม่รู้แหละนะครับจะเป็นอะไรก็แล้วแต่แต่เป็นลูกจ้างทำงานอยู่ตามโรงงานก็มีเรื่องด้านสุขภาพนะครับเรื่องอนามัยเรื่องความปลอดภัยของเขาที่เป็นประเด็นปัญหาทางด้านสาธารณสุข ผมก็เลยได้คิดขึ้นมาว่าจริงๆแล้ว นะครับคนกลุ่มนี้ต้องการความช่วยเหลือ ความคิดแรกที่แวบขึ้นมาในสมองวันนั้นก็เลยทำให้ผมเปลี่ยนใจนะครับไม่อยากเป็นละ นักอนามัยชุมชน อยากเป็น นักอาชีวอนามัยขึ้นมานะครับเช้ามาก็เปลี่ยนมานั่งเรียนเลยนะเรียนภาควิชาอาชีวอนามัย เพื่อนๆก็ถามนะฮะ เพื่อนก็ถามบอกเฮ้ย สมอนเข้าห้องผิดป่ะเนี่ย นะ ผมไม่ผิดหรอก เฮ้ยมึงชัวร์นะ อย่ามาเรียน อาชีวอนามัยมึงเป็น safety ได้อะสมอน มึงเนี่ยมันหัวรุนแรงนะไปเป็น safety นะเดี๋ยวมึงก็ทะเลาะกับนายจ้างตายห่า อันนี้คือความคอมเมนต์ของเพื่อนนะฮะเพื่อนรักหลายคนที่ให้คอมเมนต์มา ซึ่งก็ที่เขาพูดเนี่ยไม่ผิดนะครับเพราะว่า ตลอดชีวิตการทำงานเนี่ยพอเป็นเจ้าหน้าที่ความปลอดภัยนะเป็น safety ก็เริ่มจาก Safety Officer ตัวเล็กๆนะครับนะแล้วก็ทำงานมาหลายที่หลายแห่ง มันก็มีทั้งประเภท นึกออกไหมฮะ ทำงานแล้วสนุกนะครับแล้วก็มีความภาคภูมิใจกับผลสำเร็จของงาน นะแต่บางแห่งก็ไอความสนุกเหล่านั้นก็มันก็เจือมาด้วยนะฮะเจือมาด้วยเรื่องของการที่ไปฟาดฟันนะครับไปฟาดฟันกับ คนนั้นคนนี้นะฮะ เพื่อให้ได้บรรลุเป้าหมายนะครับ บรรลุเป้าหมายเพื่อให้เกิดความปลอดภัย นะครับ เรื่องเหล่านี้ครับผมก็เอามารวบรวมนะครับเขียนเป็นบทความจริงๆแล้วผมเขียนบทความ นะครับอยู่ในบทความที่เรียกว่ามุมฮาภาษา safety เขียนมานานมากแล้วนะครับมีอยู่70กว่าเรื่องอยู่ในนั้นนะครับ ก่อนหน้านั้นก็มีบทความอีกชุดหนึ่งนะครับเขียนไว้ในบทความชื่อว่า safety ต้องมีฮานะฮะ safety ต้องมีฮา จริงๆชีวิต safety เนี่ยมันไม่ได้ฮาขนาดนั้นมันมีทั้งเรื่องเศร้าเรื่อง แค้นเรื่องโกรธเรื่องดีใจเรื่องเสียใจปนๆกันอยู่ในนี้นะครับ ตลอดเวลาการทำงานมานะครับตั้งแต่ปี 2530 ปี 2530 จนถึงปัจจุบันนะครับผมก็ยังทำงานด้านความปลอดภัยอยู่นะครับปัจจุบันก็ สอนนะฮะสอนเป็นวิทยากรเป็นที่ปรึกษา ให้กับบริษัทหลายๆบริษัท นะครับก็เลยจะ ใช้เวลานะครับเวลาว่างๆเนี่ยมาเล่าเรื่องพวกนี้ให้ฟังนะครับสำหรับท่านที่ เข้าผ่านเข้ามาฟังนะครับก็รบกวนนะครับคอมเมนต์นะครับแลกเปลี่ยนความคิดเห็นมา ไม่ต้องกดไลค์ไม่ต้องกดแชร์ก็ได้ผมไม่ได้เข้ามาขายของนะครับ นะฮะ ไม่ได้ต้องการว่าคุณเห็นด้วยไม่เห็นด้วยนะครับก็มาเล่าประสบการณ์ที่ผมผ่านมาให้ฟังอันไหนที่เป็นประโยชน์นะครับก็ คนที่เป็น safety อาจจะเป็น safety มือใหม่เพิ่งจบมานะครับ ไปทำงานแล้วเจอปัญหา ก็อาจจะได้ข้อคิดนะครับ ข้อคิดในการที่จะเอาไปประยุกต์ใช้ สำหรับคนที่เป็น safety เก่งอยู่แล้วเคี่ยวลากดินอยู่แล้วนะครับ ก็ถ้าหากว่าเข้ามาฟังนะครับ แล้วก็มีเรื่องในทำนองเดียวกันจะมาแลกเปลี่ยน ก็เขียนเข้ามาในคอมเมนต์แค่นี้เองครับ เหตุผลที่ทำช่องนี้ขึ้นมาก็เพราะว่าผมอยากเห็นในภาพรวมนะครับ คือความฝันเดิมมันยังมีอยู่แหละนะว่า ถึงจุดหนึ่งเนี่ย คนที่เป็นลูกจ้าง คนที่เป็นผู้ใช้แรงงานนะครับ น่าจะได้รับการ ดูแลที่ดีกว่าเดิมนะครับ ปลอดภัยขึ้นกว่าเดิม ไม่ว่าจะเป็น จะโดยนายจ้าง หรือว่าไม่ว่าจะเป็นโดยการที่ลูกจ้างเองนะครับ ให้ความร่วมไม้ร่วมมือกับนายจ้างผ่าน การทำงานของ คณะกรรมการความปลอดภัยหรืออะไรก็แล้วแต่นะครับ อันนี้คือวัตถุประสงค์แรกเลยนะครับ ที่จะเกริ่นให้ฟังว่าช่องนี้เนี่ยนะครับจะเล่าอะไรนะครับ ผมก็จะเล่าให้ฟังว่าผมเนี่ยเป็นใคร คือไม่ได้มาโฆษณาตัวเองนะครับ แต่แค่จะเล่าบอกเล่าให้ฟังว่า ผมเนี่ยนะครับ มีอยู่ช่วงหนึ่งนะครับ ที่ผมไปทำงานให้กับ บริษัทแห่งหนึ่งนะฮะที่แหลมฉบัง บริษัทเนี้ยจะมีคนงานซึ่งส่วนใหญ่เป็นผู้รับเหมานะครับ เพราะว่าธุรกิจนี้เป็นธุรกิจซ่อมเรือนะซ่อมเรือ เรือเดินสมุทรนี่แหละนะครับ อยู่แหลมฉบัง ก็ <coughs> ก่อนที่จะเข้าไปทำงานให้เขาก็ ช่วงนั้นเป็นช่วงตกงานนะฮะตกงาน หลังจากปี 2019 ก็ตกงานอยู่สั้นๆ ช่วงนั้น ก็มีคนโทรมา ถามอาจารย์สนใจทำงานกับเราไหมคะ ผมก็เลยถามว่าที่ไหนนะครับ ถามไปถามมาก็เลยถามไปว่าเรารู้จักผมได้ยังไง เขาก็บอกว่าอ๋อก็ MD เป็นลูกศิษย์อาจารย์ค่ะอาจารย์มาสอนจป.บริหารนะภาคภาษาอังกฤษ แล้วก็เลยคุยกันนะครับ เอ๊ะตัดมาพอไปเริ่มงานเนี่ยเราก็เห็นละนะครับคือเรารู้อยู่แล้วว่าโรงงานหมายถึงว่าสถานประกอบการแห่งนี้เขาเป็นยังไงนะครับ รู้อยู่แล้วแต่ว่าด้วยความที่บอกว่า MD โทรมาชวนให้ไปทำงานเราก็เลยใจชื้นขึ้นมาหน่อย อย่างน้อยๆก็น่าจะทำงานง่ายขึ้นนะที่คิดตอนนั้นนะครับ ผม พูดเรื่องความปลอดภัยให้กับคนงานฟังในครั้งแรกตอนที่ทำ Safety Talk ปกติเขาจะทำ Safety Talk กันทุกๆวันพุธนะฮะ ทีม safety ก็จะมีเวทีเล็กๆนะครับเวทีเล็กๆแล้วก็มีลำโพงเล็กๆอยู่คู่หนึ่งอยู่หน้าเวทีเสียงแง้ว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 ไอคนที่อยู่หลังเวทีเนี่ยเพราะว่าคนมันเป็นพันพันกว่าพัน พันห้าพันร้อย1,700คนอย่างเงี้ยนะครับข้างหลังมันไม่ได้ยินหรอกครับ ผมก็เลยสั่งให้ ลูกน้องเนี่ยไปซื้อลำโพงชุดใหม่มานะครับลำโพงชุดใหม่ซื้อมา4ชุด ตั้งนะครับเพื่อที่จะให้ทุกคนได้ยินได้ฟังการ Safety Talk ในทุกๆวันพุธเนี่ย สำหรับผมมองว่าเรื่องของการสื่อสารนะครับเป็นเรื่องสำคัญเป็นเรื่องสำคัญเพราะฉะนั้นประสิทธิภาพในการสื่อสารเป็นเรื่องที่สำคัญเรื่องหนึ่งที่ safety ทั้งหลายไม่ควรจะมองข้ามนะครับ เราก็ได้ลำโพงมาแล้วเราก็ เริ่ม Safety Talk Safety Talk เรื่องแรกที่ผม Talk ในวันนั้นก็คือ เรื่องของความปลอดภัยเนี่ยนะครับถ้าจะถามว่าความปลอดภัยมันคืออะไร มันอาจจะเป็นเรื่องที่ยากมากที่ คนจะเข้าใจ นะครับ แต่สำหรับผมเนี่ยผมจะเริ่มต้น Safety Talk วันนั้น ด้วยเรื่องของความไม่ปลอดภัย นะครับ ความไม่ปลอดภัยเป็นยังไง เอาเป็นว่าเดี๋ยว episode หน้าหรือว่าเรื่องครั้งหน้านะครับผมก็จะมาเล่าให้ฟังว่าวันนั้นผม Safety Talk กับคนงาน 1,500 คนผมคุยอะไรให้เขาฟัง วันนี้เอาไว้เท่านี้ก่อนครับสวัสดีครับทุกท่านครับผมสมน รจนาพันธ์ครับ